กำลังจะทำสีผมนะ เดี๋ยวมาดูกัน
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มฟอกสีผมรอบที่หนึ่ง รอบแรกลงน้ำยาไป สีผมออกสีทองไวมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ทำเลย
ตอนนี้แสบตามากต้องหลับตาไว้ ตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ ก็แสบตาเป็นช่วงๆนะ เพราะว่าสารเคมีมันมันแบบใกล้ๆไง ใกล้ๆแล้วมันแบบพัดมาเข้าตา โอ๊ยมันสิวอ่ะ ไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าสิวมันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่ต้องเครียดนะคะ ใครที่เป็นสิวก็ปล่อยมันไป อย่าไปทำอะไรกับมันนะคะ เดี๋ยวมันจะยิ่งเป็นมากกว่านี้ ตอนนี้เป็นเวลาสองชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ หัวเราเริ่มเหลืองทองกรอบอลาม เหลืองทองกรอบเกลียวเหมือนโปเต้ <laughs> ไม่ใช่
ตอนฟอกสีผมทิ้งไว้มันก็จะออกร้อนๆหัวหน่อยนะคะ แต่พอมาล้างน้ำเย็นแล้วเนี่ยแบบคือฟินมาก
ฟอกรอบที่สองนี่ขาวแล้ว ตอนนี้ก็กัดรอบที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มห้านาทีแล้ว เรามาที่ร้านตั้งแต่สี่โมงครึ่งนะคะ เวลาแค่สิบนาทีนะ ไม่ทิ้งไว้นานกว่านี้ ตอนนี้ล้างแล้วนะคะ
โอ้โห เพื่อนๆดูสิคะ มันละมุนนุ่มมากเลยอ่ะ อืม สวย
ดำที่เราน้ำเงิน
มาแล้วทุกคนสีน้ำเงินเข้มออกแล้วอุ๊ย
แต่นี่ก็แต่ก็ มันเข้มลงมาแต่แต่ไม่ได้ดำมาก
อืมได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไม่ใช่นะต้องได้เลย
ต้องได้เลย
ล้างเสร็จไปดู
ตอนนี้ก็ใส่สีไปแล้วรอบนึงนะคะ เป็นสีน้ำเงิน แต่เดี๋ยวใส่อีกให้มันเข้มกว่านี้นะ แล้วก็จะไล่จากเข้มตรงนี้แล้วก็ไปอ่อนข้างล่าง สวยงาม
อุ๊ย พี่สอน
ตอนนี้ลงที่ โคนไปสองรอบแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมาที่ปลายแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาจะสามทุ่มแล้ว มาตั้งแต่สี่โมงครึ่ง นั่งยาวๆไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข้างบนสีน้ำเงินเข้ม ข้างล่างสีฟ้าอ่อนน้ำทะเล เรียบร้อยแล้ว สวยงาม บ๊ายบายค่ะ น้องเอ็มบ๊ายบาย <laughs>